สวัสดีครับผมจาก Get Import นะครับผมวันนี้ก็นำเสนอนะครับรถ ATV นะครับขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับผมตัวนี้เป็นล้อ สิบสอง นิ้วนะฮะล้อแม็กอลูมิเนียมอลลอยนะครับสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี สี่ ดวงเลยนะครับผมนะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับอายุก็ใช้งานนานมากนะครับผมสี่ดวงไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับแล้วก็ไฟหน้า แอล อี ดี อีกสองนะครับผม อ่าครับผมนะฮะกันชนหน้าขนาดใหญ่เลยนะครับผม นี่นะครับผมมาพร้อมกับล้อแม็กอลูมิเนียมอลลอยขนาด สิบสอง นิ้วนะครับผม สวยงามมากนะครับผมดอกยางลายสวยทีเดียวดอกยางใหญ่นะครับแล้วก็มาพร้อมกับชุดตัวนี้เลยครับเครื่องรุ่นยอดนิยมนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีทนทานมากๆนะครับตัวนี้นะครับผมอะไรสามารถที่จะเทียบกับร้านมอเตอร์ไซค์ได้เลยนะครับผมนะฮะนะครับ ซ่อมง่ายดูแลง่ายครับร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วไปหรือลูกค้าก็ดูแลเองได้นะครับตัวนี้มาพร้อมกับเกียร์นะครับระบบสี่เกียร์เดินหน้าแล้วก็หนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับผมนี่ครับมาพร้อมกับระบบคลัตช์นะครับผมเป็นคลัตช์มือตัวนี้นะครับผม นะฮะ นะครับผมนะฮะ อ่านี่ครับผมนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับสี่จังหวะนะครับผมนะฮะดูแลเองได้ง่ายนะครับสตาร์ทไฟฟ้านะครับเติมน้ำมันแก๊สโซฮอลเก้าห้าเก้าหนึ่งได้เลยนะครับผมนะฮะ เกียร์ก็สี่เดินหน้าหนึ่งถอยหลังครับนะฮะเกียร์หนึ่งก็งัดขึ้นนะครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ นะครับผมส่วนเกียร์ถอยหลังก็ตบกลับลงมาครับจากสี่ สาม สอง หนึ่งเกียร์ว่างอีกครั้งจะเป็นเกียร์ถอยหลังนะครับนะฮะใช้ง่ายมากนะครับสำหรับเกียร์นะครับเป็นเกียร์ระบบเกียร์ที่คุ้นเคยกันเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะมาดูด้านหลังครับด้านหลังนี่นะครับผมมาพร้อมกับตะแกรงเหล็กขนาดใหญ่ นะครับผมนะฮะ ท่อไอเสียปลายคู่นะครับผมเสียงนุ่มเพราะนะครับออกทั้งสองปลายนะครับท่อไอเสียนะครับ โช้คหลังขนาดใหญ่นะครับรับน้ำหนักกันสามร้อยกว่ากิโลเลยทีเดียว นะครับผมนะฮะแล้วก็ขับเคลื่อนด้วย เป็นเพลาขับนะครับผมตัวนี้ นะครับเป็นระบบเพลาขับนะครับผมทนทานมากนะครับผม นะครับอ่า ดูครับไฟเบรกข้างหลังพร้อมนะครับไฟเลี้ยวซ้ายด้วยขวานะครับผม นี่นะครับผม ด้านนี้ก็เป็นเบรกเท้านะครับผมเบรกหลังนะครับเป็นเบรกเท้านะครับผม อ่านี่นะครับผมนะครับมีแผ่นป้องกันความร้อนจากท่อไอเสียให้เรียบร้อยนะครับผม นะครับตรงช่องดูน้ำมันนะครับ ตัวนี้นะครับช่องสวิตช์น้ำมันเครื่องนะครับผม นะฮะเหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเลยครับง่ายมากครับตรงนี้นะครับผมดูแลได้ง่ายนะครับหัวเทียนนะครับผม อ่านะครับส่วนด้านบนนะครับ ด้านบนก็ตัวนี้ก็จะเป็นคันเร่งนะครับผมนะครับคันเร่งเหมือนมอเตอร์ไซค์ นะครับแล้วก็นะครับเบรกนะครับ เบรกตัวนี้นะครับนะฮะเบรกสามารถที่จะกดล็อกได้เวลาเราจอดบนเนินนะครับเหมือนกับเป็นเบรกมือรถยนต์นะครับผมนะฮะตัวนี้ นะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็ ที่เปิดไฟหน้า นะครับผมนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสัญญาณแตรนะครับ แล้วก็ตัวดึงโช้คน้ำมันตอนเช้าเวลาสตาร์ทตอนเช้านะครับผม นะครับหน้าปัดนะครับผม นี่ฮะหน้าปัดก็นะครับมีนะครับโชว์ในเรื่องของไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ ไฟหน้านะครับผม นะครับนะฮะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเปิดสวิตช์อันนี้สวิตช์นะครับผมนะครับมีสวิตช์นะครับผม นะครับมี แอล อี ดี โชว์ตำแหน่งเกียร์ให้เรียบร้อยนะครับผมนะฮะอ่าแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น แบตเตอรี่นะครับนะฮะ วัดแบตเตอรี่นี่แบตเตอรี่เต็มนะครับผมนะฮะเดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับผมเวลาสตาร์ทต้องบีบเบรกทุกครั้งนะครับไม่งั้นสตาร์ทไม่ติดครับเป็น safety นะครับผมตอนนี้เราบีบเบรกเอาไว้แล้วนะครับผมแล้วก็ กดสตาร์ทที่ตัวนี้เลยครับผม สตาร์ทติดง่ายเลยทีเดียวนะครับผม นะครับผม ใช้งานง่ายเลยทีเดียวนะครับผมนะครับ อ่า นี่ครับสนใจทักมาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรและไลน์นะครับผม นะครับผม สนใจทักมาที่เบอร์โทรและไลน์นะครับผมศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า สาม สาม เก้า เจ็ด หกนะครับผมนะฮะนะครับขอบคุณมากครับผม